สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้มากินข้าวกันครับ มาเบิ่งเมนูเฮาครับมื้อนี้ ข้าวเช้าแล้วก็ข้าวเที่ยงนะครับเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมมากินนำกันเด้อครับมื้อนี้วันหยุดครับผม อยู่ห้องพักผ่อนครับ นะครับกับข้าวเฮา มีอย่างเดียวครับมื้อนี้ คั่วไก่ครับพี่น้อง คั่วไก่นำกันครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้เป็นวันหยุดนะครับเนาะ พักผ่อนครับพักผ่อน มื้ออื่นก็ว่ากันใหม่ครับผม เป็นกำลังใจให้กันครับ กินแล้วครับพักผ่อนต่อ มื้ออื่นก็เฮ็ดงานครับผม บ่ต้องอิหยังมากมายครับส่ำนี้แหละครับกินแค่นี้แหละครับก็อิ่มแล้วครับ ไปครับแซ่บๆนำกันบ่ได้กินให้เบิ่งเด้อครับมามาแซ่บๆนำกันครับผม ตบท้ายด้วย
ขอบคุณหลายๆครับ
น้ำส้มคั้นนะครับเนาะน้ำส้มคั้น หวานๆแซ่บๆครับผม นี่ครับแก้วลานทอง สินทวี เยาวราชสินทวีนะครับเนาะซื้อแก้วแถมทองโอ้บ่แม่นครับซื้อทองแถมแก้วครับผมครับโอเคส่ำนี้แหละครับไปแล้วสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ